การบินไทย รักคุณ เท่าฟ้า วลีนี้ไม่ได้เป็นแค่สโลแกนอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือหัวใจสำคัญของแอร์โฮสเตสสายการบินไทยเลย อยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นแบบไหน ก่อนจะไปฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เจนด้วยนะคะ รักคุณ เท่าฟ้า หมายถึงการบริการด้วยใจรัก ความพิถีพิถัน ละเมียดละไม อ่อนโยน ส่งต่อผ่านรอยยิ้ม ที่สดใส และความเป็นไทยอย่างแท้จริง เพื่อให้ผู้โดยสารได้รับประสบการณ์การเดินทางที่ราบรื่น และสมบูรณ์แบบดังสโลแกนภาษาอังกฤษที่การบินไทยได้ให้ไว้ค่ะ Smooth as silk อ่อนโยน ดุจปุยนุ่น พริ้วไหว ดังเส้นไหม พร้อมจะเรียนรู้และปรับตัวไปทุกสถานการณ์ นี่คือเอกลักษณ์ของลูกเรือการบินไทยค่ะ ดังนั้น keyword ที่ควรมีทั้งในเรซูเม่และการสัมภาษณ์ นั่นก็คือรอยยิ้มที่จริงใจ สื่อความหมายถึงความอบอุ่นค่ะ การไหว้ที่ถูกต้องและสวยงาม เพื่อคงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย และการบริการที่ปราณีตและละเมียดละไม ฟังคลิปนี้จบ อย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะคะ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีค่ะ